เสียงว้าวมากเลยนะครับเพื่อนแบบเสียงแบบเสียง snare เขาเรียกอะไรนะเสียงอะไรนะเสียงแบบซิกซิกซิกอะครับแบบมาชัดเจนแบบ คือแบบมิติเสียงได้มากเลยนะครับโอโอเคโอเคโอเคดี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 ยังไงเพื่อนๆก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะไปลองดูแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่ได้โมเลยเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องโมแบบกลางแหลมนะครับ โมเอ่อ mid นะครับ mid กลางนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ mid กลางเออกลางแหลมแล้วถูกแล้วนะครับ ต้องโมกลางแหลมนะครับ ด้วยเอ่อ C filter ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ L low pass filter นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อใส่ capacitor นะครับ boost bass นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับ มีตัวนี้มาให้ดูนะครับ ให้รับชมเนาะเพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ แซด เค TB21 นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ Qualcomm นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะ คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะ เป็นบลูทูธตัวใหม่แล้วนะครับเนาะ ตัวนี้เป็น Hi-Res นะครับ คือความละเอียดเสียงแบบว่า ระบบ Hi-Res เลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> ผมโปรโมทบลูทูธอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่บลูทูธผมไม่ได้เป็นคนขายนะ ผมไม่ได้เป็นคนผลิตนะ แต่ผมเห็นว่ามันน่าใช้แล้วตัวเนี้ยราคามันไม่ค่อยแพงเด้อนะครับนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะไม่เหมือนอีตัวนี้ ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็น ห้าหนึ่งสองห้า เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะมี ไอ ซี coder นะครับ ที่แบบคุณภาพสูงกว่า ตัวนี้มี op amp มีอะไร ตัวนี้จะ ตัวนี้จะแพงกว่า ตัวนี้ผมผมซื้อมาพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ แต่อีตัวเนี้ย เนี่ยผมสั่งซื้อมานะครับ มัน ไม่ถึงห้าร้อยอ่ะนะครับ ผมก็เออว่ามันน่า น่า น่าจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ เพราะว่ามัน มันถูกเนาะ อีตัวนี้มันแพง มันแพงไป โอ้ มันแพงอยู่นะครับ แพงกว่า แพงกว่าเมงบอร์ด ที บี อะ <laughs> นะครับ ทีนี้อันนี้เราก็จะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ตัวนี้มันมีแค่นี้ ก็ ที บี สองหนึ่ง นี้ก็ต้องเป็น คือจริงๆมันแท้ไม่แท้ก็ได้เนาะ แต่ขอให้เป็นแท้เสียงมันจะนั่นอยู่ เสียงมันก็จะ มันจะดีเนาะ แล้วมันจะทนอะไรเงี้ยเนาะ ผมก็ มันก็ต้องดูดูเอานะครับ จริงๆถ้าสั่งใน Shopee Lazada มันก็แบบ เราไม่รู้มันแท้ไม่แท้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็อาจจะลอง แต่ถ้าเอาชัวร์ก็จะลองดูที่เพื่อนช่างอะไรเงี้ยที่เขามาขายอย่างเงี้ยเนาะนะครับ นี่นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะบอกอธิบายยังไงว่าแท้ไม่แท้เป็นไงนะครับ <laughs> ผมก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถ้าเราดูถ้าคนที่ทำบ่อยๆอะไรเงี้ย คนที่เจอบ่อยจะมองด้วยตาเปล่าจะรู้แล้วเออนี่มัน เฮ้ยนี่มันบอร์ดแท้นี่นะอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ นะครับ โอเค ทำไงอะเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ มีมีมีสองชิ้นนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้ นะครับ ก็คือเดี๋ยวใส่บลูทูธ Qualcomm ตัวนี้นะครับ อ่า ใช่แล้ว คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเอาเลนส์มาให้นะครับ ผมมีเลนส์ นี่นะครับเพื่อนนะครับ คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสองห้า นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เขาก็จะมีแบบอุปกรณ์เขา นี่นะฮะ แค่นี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีบอก <laughs> ผมแกล้งมึนหัว <laughs> โอเคนะครับนะครับ มีแค่นี้นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เบื้องต้น เบื้องต้นก็อยากให้ลองตัวนี้ก่อนเนาะ ลอง ลองตัวเมนบอร์ดก่อนเนาะว่าเมนบอร์ดใช้ได้เปล่านะครับ มันใช้ได้ปกติไหมได้ไหมนะ ลองดูก่อนเนาะ เสียบไฟดูอะไรดูนะครับ test ก่อน ก่อนที่จะทำเนาะ จะได้ไม่หลงทางไง ว่าเออแบบเอ้ย ถ้าเราไม่ลองเมน ไม่ลองเมนบอร์ดแอมก่อนอะไรเงี้ย แล้วเราทำไปแล้วเกิดมันไม่ติดอะไรเงี้ย เราก็เอ้ย ตอนแรกมันติดหรือเปล่านะ อะไรเงี้ยนะครับ เราลองก่อน ลองให้ดีก่อนนะครับ แล้วค่อย ค่อยเอา เอามา เอามาทำเนาะ โอเคนะครับ อ๋อ ติดปกตินะครับ ทีนี้พอมันติดปุ๊บเราก็มาดู อ่า นี่สเปคมันนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เขาจะมีปลั๊กมาให้เราสองชิ้นเนาะ ไอ้ปลั๊กให้เราสองปลั๊กนะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ อาร์ แอล นะครับ เนี่ย out อาร์ แอล นะครับ ที่เราจะต่อเข้าเมนบอร์ดเนาะ แล้วตัวนี้ ground กับ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ ผมจะใช้ตรงตัวนี้นะ นี่ครับ ตรง C ตรง C ซี เก้า ตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเห็นเพื่อนจะเห็นมันจะมี ซี เก้า อย่างนี้นะครับ ตรง ซี เก้า อย่างเงี้ย เขาจะมีไฟ ห้า โวลต์นะครับ นะครับ มันจะทำงานพร้อมกับ เนี่ย สวิตช์สีฟ้าเนี่ย ไฟสีฟ้านี่เลย ห้า โวลต์ตัวเนี้ย เอ๊ะ มันจะทำงานก่อน เออ ใช่ใช่ มันจะทำงานก่อนนะครับ เราจะใช้ไฟตัวเนี้ย ไฟ ห้า โวลต์ตัวเนี้ยมันจะมาเลี้ยงบลูทูธนะครับ บลูทูธเก่ามันเนี่ย เดี๋ยวผมวัดนะ นะครับ มันจะวัดเทียบกับกาวนะครับ เนี่ย มันจะมี มันจะมาตรงตะไคร่ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ห้าโวลต์นะครับ ห้า โวลต์ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เขาจะมา ตรงเนี้ยจะมาเลี้ยงบลูทูธตัวนี้นะครับ แต่บลูทูธตัวเนี้ยผมจะไม่เอานะ ผมจะเอาออก เพราะผมชอบเอาออกนะครับ จริงๆมันสามารถใส่โดยที่ไม่ต้องเอาบลูทูธเก่าออกก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มันจะมีทำไมทั้งสองตัวนะครับเนาะ ใช่ไหมครับ มันต้องมีตัวเดียวบลูทูธนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอายกนี้ออกก่อน ตรงนี้ตรงบลูทูธตัวนี้สามารถใช้ เอ่อ hot air ก็ได้นะ hot air ออกก็ได้นะครับ หรือจะหัวแรงก็ได้นะ แต่ผมขอ hot air นะครับ ผมถนัด hot air นะครับ แล้ว hot air มันไวด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมหาแล้วมาลองก่อน ผมเอานี้มาลองนะฮะ มาลองมันร้อน โอเค โอเคนะครับ ผมเก็บไว้นะฮะ ผมก็เก็บสะสมไว้นะครับ ถอดผมก็เก็บสะสมไว้นะครับ โอเค อันนี้สองตัวนี้เอาออกก็ได้ ไอ้บลูทูธออกได้ แต่อันนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ แต่ผม ผมคิดว่าผมจะเอาบลูทูธมาตั้งตรงนี้ ผมก็เลยเอาออกนะครับ เนี่ย ผมคิดว่าผมจะเอาบลูทูธตั้งตรงนี้ เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าผมเอาออกดีกว่านะครับ โอเค ไฟที่เราต้องการก็คือ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ ตัวนี้ง่ายเลย เพราะว่ามันมีไฟ ห้า โวลต์อยู่แล้ว ง่ายเลยนะครับ เนี่ยผมคิดว่าผมจะตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งเนี่ยเป๊ะตรงนี้เลยนะครับ แล้วบลูทูธตัวนี้เขาก็มีแบบมีปลั๊ก มีปลั๊กเสาอยู่แล้ว โอเค แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะ โอเค ผมว่าเหมาะเลยนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ลงตรงนี้สวยเลย แล้วผมก็จะเอาไฟเนี่ย เอาไฟเข้าตรงนี้ กาวเข้าตรงนี้เลยนะครับ กาวเข้านี่เลยนะครับ นะครับ แล้วก็เอาเนี้ยดึงมาตรงนี้ แล้วก็สัญญาณก็มาตรงนี้ โอเค ลงตัวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้กาวร้อนล็อกก่อน ผมใช้กาวร้อนล็อกไว้ก่อน โอ้ ติดนี้อ่ะ โอ้ เสียดาย เอางี้ดีกว่า งั้นผมอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดี อย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเสามันได้อยู่ เสาได้อยู่ด้านบนนะครับ เสาได้อยู่ด้านบน จริงๆต้องเพื่อนๆใช้กาวอะไรก็ได้เนาะ กาวอะไรก็ได้แปะให้มันตั้งอย่างนี้เนาะ แต่ผมขอเอาไว้แล้วกันนะครับ ผมจะหยดนิดเดียว นิดนึง นิดเดียวพอ ผมจะเอากาวร้อนตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นิดเดียวพอนะครับ ไม่โดนอะไรนะฮะ นิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอากาวสีขาวมาใส่แทนนะครับ กาวร้อนนิดเดียว เอาแค่พออยู่นะครับ แล้วเราพอเราทำเสร็จแล้วก็เอากาวซิลิโคนมาเทนะครับ เททับเลย เอากาวยางมาเททับนะครับ อย่างจะอยู่หน้าตาจะอยู่อย่างนี้แหละ ผมคิดว่าผมจะตั้งอย่างนี้แหละนะครับ โอเค นี่นะฮะ แจ๋วเลยนะครับ บลูทูธเก่าผมยกออกไปแล้วนะครับ อันนี้ทำง่าย เพราะว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากนะครับ จากนั้น เอ่อ ที่เราต้องการก็คือ นี่ครับ ไฟนะครับ ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ ไฟ ห้า โวลต์ครับ ห้า โวลต์ นี่นะครับ ห้า โวลต์ตรงนี้ แต่ว่าทีเนี้ย มันจะดู มันจะมีลายหนึ่งนะ เพื่อนๆดูนะ มันจะมีลายหนึ่งนะครับ ลายหนึ่ง เพราะว่าเราต้องการให้ไฟ ห้า โวลต์เนี่ย ผ่านไปสวิตช์นะครับ ผ่านไปสวิตช์ตรงนี้ เข้าตรงสวิตช์ที่เราเปิดเนี่ย ป๊อกแป๊ก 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 เนี่ยครับ ให้เพื่อนๆเอา เอามีดคัตเตอร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอามีดคัตเตอร์ก่อนนะครับ นี่มีดคัตเตอร์ ผมจะขูดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้มันจะเป็น จะเป็น เดี๋ยวผม เดี๋ยวขูดเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยว คัตเตอร์ต้องแหลมๆนะครับ จะขูดเส้นนี้นะครับ เส้น เส้นแรกนี้นะฮะ นี่นะครับ เส้นแรกนี้นะครับ เพื่อนดูนะครับ เส้นแรกนี้นะครับ เห็นกันไหมครับเนี่ย เส้นแรกนี้นะฮะโอเค ตรงนี้เราจะเอาไฟ ห้า โวลต์นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันตรงนี้มันจะเข้าวิ่งเข้าไปสวิตช์ มันจะปิดเปิด ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ตรงนี้นะฮะ เอาใช้สายไฟนี้แล้วกันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นสาย เอ่อ สาย สายอ่อนเนาะ สายแกนเดี่ยวนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นไส้เงินนะครับ ไส้ เอ่อ เป็นคอยเคลือบเงินนะครับ เป็นแกนเคลือบเงินนะครับ เขาเรียกคออะไรนะ ผมเรียกอะไร คอนะครับ คอเคลือบเงิน ผมพูดผิด ขออภัยครับ นี่นะครับเพื่อนนะครับ ผมต่อตรงนี้แล้วนะครับ นะดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คือต่อไฟ ห้า โวลต์ตรงนี้เข้านี้นะครับ เพื่อจะวิ่งไปหาสวิตช์นะครับ แล้วสวิตช์จะทำหน้าที่ปิดเปิด ปักแป๊กปักแป๊ก โอเค จากนั้น เอ่อ ให้ต่ออันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะ ก็คือเผื่อเราต้องการแบบ ให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ โอเค เพื่อนดูนะครับ มันเนี่ย เนี่ย ซี สิบเจ็ด นะครับ ซี สิบเจ็ด นะครับ มันจะมีลายวงจรวิ่งมา ตืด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 มาตรงนี้นะครับ ให้ต่อเส้นนั้นเลยฮะ ที่มันไปหา ซี สิบเจ็ด นะครับ ก็ดู ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเช็คว่ามันใช่ไหมนะครับ เราให้เอามิเตอร์ ปรับที่โอมิเตอร์เนาะ ให้มันมีเสียงตืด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 นะครับ มันมีเสียง นะครับ เราจิ้มตรงเนี้ย เราจิ้มตรงเนี้ย ตรง C C สิบเจ็ด เนี่ย ขาเนี้ยนะครับ มันจะต้องมาหา ซี สอง ถ้าเราต่อถูกแล้วเนี่ย เราเอามิเตอร์จิ้มตรงเนี้ย ตรง ซี สิบเจ็ด เนี่ย มันจะต้องมาหา ซี สิบสอง ตรงนี้เนี่ย ซี สอง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซี สิบเจ็ด ขานี้นะครับ มันจะต้องมาหา มันต้องเป็นลายเดียวกันกับ ซี สอง ตรงนี้นะครับ ให้เอามิเตอร์วัด โอเค อันนี้คือได้นะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือการต่อสายนี้เราจะต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ให้เขาเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเราต่อถูกเนี่ย มันจะ สิบห้า เนี่ย กับ สาม เนี่ย ต้องมาถึงกัน โอเคนะครับ นี้ถูกต้อง ไม่ช็อตนะครับ เนี่ยเรา เรา เราเสียบไขว้ เรา เราจิ้มไขว้นะครับ สิบเจ็ด นะครับ ไปหา สอง สิบห้า นะครับ ไปหา สาม นี่นะครับ นี่ครับ สี่สิบเจ็ด นะ สี่สิบห้า นะครับ แล้วกับ สอง กับ สาม นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยผมต่อไขว้มาอย่างนี้นะครับ โยงมาอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค อันนี้จบในส่วนของ เอ่อ ตัวนี้ต่อเพื่อเราจะเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอาสัญญาณเข้าได้นะครับ แล้วก็อันนี้ต่อไฟ ห้า โวลต์นะครับ โอเค จากนั้นให้เราต่อสัญญา เอ่อ ให้ต่อ ให้ต่อปลั๊กไฟก่อนนะ ปลั๊กไฟก่อน เนื่องจากที่เราดูเมื่อกี้เนาะ บลูทูธตัวนี้ใช้ไฟ ห้า โวลต์ได้เลยเนาะนะครับ สีดำเป็น ground นะครับ เราผม ground ผมจะเอาต่อตรงนี้แล้วกันกับเนี่ยขาลบของ C ตัวนี้เนาะ ได้เหมือนกัน โอเค ตรงนี้นะครับ ผมเอาสีดำนะครับ สีดำต่อตรงนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ ออกสาย อ่าโอเค นี่ขาลบเรียบร้อย ขาลบเรียบร้อย นะครับ ขากราวนะครับ ขากราวนะครับ ต่อไปนะครับ ไฟบวกนะครับ ไฟบวก ห้า โวลต์ออกจากสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ขูดเส้นนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือสวิตช์นะครับ ก็คือ เอ่อ ห้า โวลต์นะครับ ที่เราต่อตอนแรกนะครับ มันจะวนเข้าสวิตช์นะครับ แล้วตอนที่เราบิดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย พอเราเปิดปุ๊บ มันจะออก แล้วก็วิ่งผ่านตรงเนี้ยนะครับ เพื่อจะไปเข้าแอมป์นะครับ เราก็มาดักตรงนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ จบ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือต่อไฟเข้านะครับ ต่อไฟเข้าไปเลี้ยงบลูทูธ Qualcomm นะครับ นี่ไง เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราเทสก่อนก็ได้อะ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ตอนนี้ผมลองป้อนไฟที่ สิบเจ็ด เอ่อ ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์แล้วกันนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้ได้แล้วนะครับ บลูทูธทำงานแล้ว หรือเปล่า อ่า ทำงานนะครับ กระพริบ โอเค อันนี้บลูทูธทำงานแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ต่อสัญญาณเสียงนะครับ เข้านี้ แค่นั้นเองนะครับ สัญญาณเสียงนี่มันสายมันสั้นๆเนาะ ไม่ต้อง ผมไม่ใช้ ไม่ต้องใช้สายชิวก็ได้เนาะ ผมจะต่อจากตรงนี้ เข้าตรงนี้ใกล้ๆนี้เนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องใช้สายชิวเนาะ จะต่อ เราจะต่อแค่สองเส้นพอนะ เพราะว่า เอ่อ ตัวสายกราวเนี่ย สายกราวเนี่ย กาวเขาพ่วงกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองจิ้มให้ดู จริงๆจะต่อก็ได้นะครับ เพื่อนจะต่อก็ได้นะ เพื่อ เพื่อความแบบครบครันนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจต่อแล้วนะครับ นี่นะครับ กาวเขาพ่วงกันอยู่แล้ว แล้วกาวเนี่ย นี่นะฮะ กาวนะ สีดำนี่นะฮะ แล้วกาวเนี่ยเราต่อเข้าบอร์ดนี้อยู่แล้วนะครับ ที่เขามีสายกาวให้เราเนี่ย เพราะว่ากรณีที่แบบ เอ่อ แหล่งจ่ายกับโหลด แล้วก็ตัวรับสัญญาณมันแยกกันนะครับ แต่เนี้ยคือเราทำเป็น เราทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็น เป็นชุดเดียวกัน เป็นบอร์ดเดียวกันนะครับ แล้วใช้ เอ่อ กาวร่วมกันได้นะครับ โอเค ดังนั้นผมวันนี้ผมไม่ต่อนะ <laughs> ที่ผมอธิบายนี่คือผมจะขี้เกียจต่อนะครับ ผมดำผมดึงออกเลย นี่นะฮะ นี่นะครับ มันก็จะเหลือแค่ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แต่ตรงไอ้เนี้ยผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ไอ้ตรง R out L out เนี่ย เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ มันจะมีนี่ครับ มันระหว่าง ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด เนี่ย ถ้ามันสลับเพื่อนก็ลองสลับด้านดูแล้วกันเนาะ ยังไงก็ได้นะ แต่ทีนี้ผมลองเอาที่ผมสะดวกนะ ก็คือ เอ่อ แดงเนี่ยมันอยู่ล่างผมจะไว้ใน แล้วก็เหลืองอยู่บนเราจะผมจะไว้นอกนะครับ ส่วนถ้ามันสลับกันแล้วก็แค่สลับคู่สายแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ผมจะขูดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะฮะ สองที่นะครับ จริงๆเราสามารถเอามาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับเนี่ยต่อตรง สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบห้า ได้เลยนะครับ แต่ว่าสายมันจะยาวไปนะครับ คือเราไม่อยากให้สายมันยาวเนาะ มันจะได้ไม่มีแบบสัญญาณรบกวนอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปแล้วก็ทำให้มันสั้นที่สุดนะครับ ผมก็จะต่อเอาไว้ตรงนี้ นี่นะครับ เอาผมลืมวัดให้ดูเนาะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีลายวงจรวิ่งมานะครับ ลายวงจรจากเนี้ยวิ่งมา นี่เนาะ แล้วก็อันนี้วิ่งมานี่เนาะ โอเคนะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ล็อกปลอกสาย สองอันเลย ผมวัด ผมกะให้มันแบบยืดยืดหยุ่นหน่อย ให้มันแบบดันเก็บข้างในได้ ผมเอายาวๆหน่อย เดี๋ยวผมใส่ตะกั่วนี้ก่อน โอเคนะครับ แล้วผมก็ใส่อันล่างนะครับ อันนี้คือย้ำนะครับ อันนี้ผมไม่ผมผมจำไม่ได้เนาะ <laughs> ว่าไหนมัน L มัน R นะครับเนาะ แต่ว่าคือถ้ามันสลับ ถ้ามันสลับข้างกันเราก็แค่สลับคู่สายแค่นั้นนะครับ คือจบนะครับ ไม่ไม่ดราม่าเนาะ ไม่ใช่ปัญหาเนาะ อันนี้เป็นเข้าใจกัน เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้ามันผิดแล้วก็ขยับคู่สาย แค่นั้นเอง แต่นี่คือผมอยากให้มันแบบ คือเอาสายล่างเอาไว้ในนะครับเนาะ แล้วก็สาย สายบนเอาไว้นอกนะครับ แค่นี้จบเลยนะครับ ผมจะได้พับไว้ในได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว โอ้แม่เจ้า เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ยากนะครับ ตัวนี้คือวิธีการนะครับ อัปเกรด บลูทูธ Qualcomm นะครับ คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น Hi-Res แล้วนะ เป็นอะไรชื่อยาวๆผมจำไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นบลูทูธตัว คือแบรนด์ตอนนี้เครื่องแบรนด์นี้ยังไม่มีตัวนี้เลยนะครับ นี่เราแบบนำหน้าแบรนด์เลยนะ ความคุณภาพของเสียง หรือไม่ก็ความเพราะของเสียง แล้วก็ความละเอียดของเสียงเนี่ย คือตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย โอเค ค่อนข้างแบบล้ำแล้วนะครับ ผมก็เลยตัวนี้มานำเสนอเนาะนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วแค่นี้เอง บลูทูธตัวเก่าผมยกออกนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวเราไป test เสียง เดี๋ยวเบื้องต้นผมนั้นก่อน เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอ่ะ อธิบายอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะ เผื่อเผื่อบางท่านแบบอาจจะเป็นมือใหม่จะไม่ทันเนาะ ก็จะมีเนาะมันก็จะมีเอ่อ อาร์ แอล out นะครับเนาะใช่ไหมแล้วก็กาวนะครับแล้วก็บวกไฟห้าโวลต์เนาะ ไฟห้าโวลต์เนี่ยเราดึงมาจากวงจรเดิมเพราะมันจะมาเลี้ยงบลูทูธอยู่แล้วนะครับแต่เราอะให้เขาเข้าสวิตช์นะครับ วิ่งเข้ามาเข้าสวิตช์ นะครับแล้วให้ออกจากสวิตช์แล้วเราก็จ้ำจากตอนที่มันออกจากสวิตช์เนี่ยมาเข้าบลูทูธด้วยแล้วก็ไปเลี้ยงแอมป์ด้วยนะครับ มันก็จะทำงานพร้อมกับสวิตช์เนาะโอเคไปในส่วนของสัญญาณนะก็จะมี R กับ L เนาะ out นี่ตรงกราวนี่ผมใช้ร่วมกันเนาะผมใช้ตัวอันนี้ละกันเนาะ นะครับ โอเคนะครับก็จะมันก็ก็จะต่อมาแค่สองสายเนาะ นี่นะครับสาเหตุที่ขูดต่อตรงนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้สายมันยาวนะครับสายมันสายตรงเนี้ยสายเส้นนี้ให้มันขูดต่อตรงนี้เลยนะครับแล้วเขาก็จะวิ่งมาหา ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด เพื่อสัญญาณเสียงเนี่ยเข้า volume นะครับแล้วก็ออกไปหา op amp นะครับแล้วก็ไปใน หาแอมป์ภาคขยายไปต่อไปนะครับ โอเคนี่นะครับแล้วก็สองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้เป็นการพาดสัญญาณจากตัว ตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับกรณีที่เราเอาสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาเสียบจึกตรงนี้นะครับมันก็จะผ่านสองเส้นนี้นะครับวิ่งเข้ามาร่วมกับตรงนี้นะครับตามแดงตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ช็อตกันนะเพราะว่าเขาจะมีเอ่อ ซี สอง กับ ซี สาม นี้เป็นตัวป้องกันการชนของกันของแรงดันไฟอยู่นะครับนี่นะครับ โอเคแค่นี้จบ วิธีการอัปเกรดบลูทูธนะครับเอ่อ คิว ซี ซี ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสองห้า นะครับตัวนี้เป็น Hi-Res ละ เสียงแบบว่าอะไรนะ L L C D A L A D C อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับมันแบบ มันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วอะแค่นี้เองอันนี้ก็เราเดี๋ยวเราเอากาวนี่อย่างเงี้ยเนาะกาว เรียกกาวอะไรอะ กาวเงี้ยเนี่ยเจ็ดศูนย์สี่อะไรเงี้ยนะครับ เทรอบๆเลยนี้ผมเอากาวร้อนแปะไว้ก่อนแค่ให้มันแบบล็อกไว้เฉยนะครับมันอาจจะหลุดได้แล้วกาวเนี่ยเท หรือแล้วแต่เพื่อนจะไม่เทก็ได้ถ้าไม่อยากให้มันเลอะเทอะก็อย่างนี้ก็ได้ ก็เทนี่ผมก็อย่างนี้เทอย่างนี้นะครับตรงสายนี้ผมก็จะเทคุมไว้ไม่ให้แบบอะไรไปโดนแค่นั้นเอง แต่จริงเมนบอร์ดพวกนี้ก็เวลาเราใส่ในตู้ก็ไม่มีอะไรมาโดนอยู่แล้วเนาะนะครับ โอเคเสร็จแล้วอะเดี๋ยวผมไปลอง โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะตัวนี้เนาะตัวบลูทูธ Qualcomm ตัวนี้นะผมว่าตัวนี้คือฝนเริ่มจะตกแล้ว เฮ้ยอุตส่าห์มีเวลาว่างทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะด้านฝนจะตกจะจะเสร็จแล้วเนี่ยจะ test อยู่แล้วเนี่ยฝนจะมาแล้วเนี่ยดังโบเบ้โบเบ้แล้วแล้วบ้านผมมันเป็นหลังคา มันเป็นบ้าน modern เนาะมันเป็นแบบหลังคาแบบ หรือว่าเป็นไอ้แผ่น metal sheet เนาะ ดัง นะฮะเดี๋ยวเราเราใกล้จะเสร็จละ เสียงมานะครับรุบเร่เร่เร่มาแล้ว อาจจะไม่ได้ test วันนี้ด้วยซ้ำเนี่ยถ้าฝนมาแรงเราก็จะไม่ได้ลองไม่ได้ นี่ผมป้อนไฟที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะ กับ ตู้เก่าๆสีแดงๆผมเดิมๆเลยนะที่ตู้เดิมตู้เก่าเลยนะแล้วก็ นี่นะฮะ นี่นะฮะตู้เก่านี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ไฟที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับลองดู นะฮะ เดี๋ยวเราใช้ เราต้องใช้โทรศัพท์ดีๆหน่อยนะครับนะฮะเพราะว่าตัว เอ่อมันมีเงื่อนไขนะครับนะเพราะว่าตัว ไอ้ตัวบลูทูธ Qualcomm ตัวใหม่เนี่ยมันเป็นระบบ เอ่อ Hi-Res เนาะมันต้อง ต้องมันมีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆก็คือเอ่อตัว ตัวเนี้ยเขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวที่เราเล่นเพลงเนี่ยตัวที่เราส่งบลูทูธเนี่ยเครื่องโทรศัพท์อย่างเช่นโทรศัพท์เนี่ยเขาต้องรองรับตัว เอ่อเขาเรียกอะไรนะรองรับระบบ Hi-Res ด้วยนะครับมันถึงจะเสียงมันถึงจะเพราะแต่ว่ามันจะเปิดฟังได้นะ แต่ว่าเสียงมันจะไม่ค่อยเพราะไงถ้าเอ่ออุปกรณ์ที่เราเล่นเนี่ยมันไม่รองรับเนาะนี่นะครับเนี่ยมันเขียนว่า เอ แอล นะครับเนี่ยครับ เอ แอล ห้าหนึ่งสองห้านี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ให้ใช้เครื่องที่มันนั่นหน่อยเนาะครับเนาะที่มัน ที่มันรองรับหน่อย ส่วนเพลงก็เหมือนเดิมผมนะครับผมชอบฟังเพลงแบบ ที่มันเป็นดนตรีสดร้านเหล้าอะไรอย่างนี้นะครับมันจะได้แบบ ฟังแล้วมันเพลินๆ อันนี้ร้านเบียร์ผมชอบฟัง <laughs> ผมชอบไปกินเบียร์ โอเคน่าจะได้อยู่นี่น่าจะได้อยู่
แค่อยากจะรู้ว่าในวันนี้เธอเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันทำร้าย
เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียง treble กับเพิ่มเสียง mid แล้วนะครับ
ไป และพูดอะไรออกไปไม่คิดทำลายความรักของเราจบไป เธอมีชีวิตที่ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องมีนี้ก่อน
เธอมีใครสักคนแล้วใช่ไหม
ต้องมีนี้โชว์นะครับเพื่อความเท่นะครับ เดี๋ยวต้องมีนี้โชว์นะครับต้องมีเราต้องมีแบบต้องมีทูน อาร์ ที เอ นะครับเพื่อแบบให้มันเห็นกราฟจะได้ดูแบบว่าเป็นเหมือนมืออาชีพหน่อยนะครับก็ต้องมีแบบ ทูน อาร์ ที เอ เพื่อเราจะวัดระดับเสียงสัญญาณเสียงนะครับความถี่นะครับโอเค อ่ะไปต่อ
ยังเสียใจ อยากจะย้อนคืนวันเก่าๆแต่เอาอะไรกลับมาไม่ได้ ถ้าวันนั้นฉันไม่รู้ว่า ในวันนี้ความรักของเรา คงอยู่ตรงนี้เหมือนวันเก่า คงมีคำว่าเราไม่ใช่เงา ได้แต่คิด แต่ทำอะไรไม่ได้ กับสิ่งเหล่านั้นที่คนอย่างฉันได้ทำผิด
ว้าว เสียงว้าวมากเลยครับ
ไป ต่อให้วันนี้รู้ทุกอย่างเธอก็
เสียงว้าวมากเลยนะครับเพื่อนแบบเสียงแบบเสียง snare เขาเรียกอะไรนะ เสียงอะไรนะ เสียงแบบซิกซิกซิกอะครับแบบมาชัดเจนแบบคือแบบมิติเสียงได้มากเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค ดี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 ยังไงเพื่อนๆก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะไปลองดูแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่ได้โมเลยเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องโมแบบกลางแหลมนะครับ โมเอ่อ mid นะครับ mid กลางนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ mid กลางเออกลางแหลมแล้วถูกแล้วนะครับ ต้องโมกลางแหลมนะครับ ด้วยเอ่อ C filter ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ L low pass filter นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อใส่ capacitor นะครับ boost bass นะครับ อี พี หน้าเพื่อนๆกดติดตามเลยนะ อี พี หน้าผมจะใส่ให้ครบเลย แต่ อี พี นี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไม่ได้อัพคลิปให้เพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมตัดจบแค่นี้ก่อน test แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะ อัพพวกเนี่ย C filter ทั้งหมดเลยนะกลางแหลมเนี่ยนะครับ ไล่ให้หมดเลยแล้วก็เอ่อ ใส่ capacitor boost bass ด้วยสักสองตัวนะครับ เพิ่มใหญ่ๆ แล้วก็ L low pass filter นะครับ แล้วก็ C low pass filter นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เพื่อนๆกดติดตามเลยเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมใช้ชื่อเดียวกันเลยเดี๋ยวเขียนว่า อี พี อี พี สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เองยังทุ่มใจ กับคืนวันนั้น ยังเสียดาย